ยูกิ ร่ำไห้ บอสตั้มเสียงวิหค มาเซอร์ไพรส์แบม ธนวัฒน์จนต้องหยุดร้องเพลงร้องไห้กันหมด แฟนๆ สุดซึ้งร้องไห้ตามเลย ยูกิ ร่ำไห้ บอสตั้มเสียงวิหค มาเซอร์ไพรส์แบม ธนวัฒน์กลางไลฟ์สด จุกอกสุดกลั้นน้ำตาร้องไห้กันหมด แฟนคลับสายหมอลำซึ้งน้ำตาไหลตามไปด้วยกัน เมื่อยูกิ เพ็ญผกา ไหทองคำ ไปโชว์เสียงงานขึ้นบ้านใหม่ แบม ธนวัฒน์หมอลำเสียงจรัสขณะที่บอสตั้มหมอลำเสียงวิหคหนึ่งในผู้บริหารหมอลำเสียงวิหค ซึ่งยูกิเพิ่งประกาศลาออกจากคณะมาเมื่อไม่นานมาเซอร์ไพรส์ในงานกลางไลฟ์สด โดยขณะที่บอสตั้มขึ้นไปพูดยินดีกับแบม เปิดใจถึงน้องๆทุกคน ยูกิได้ขึ้นเวทีร้องเพลง น้องมาส่งทาง เนื้อหาตรงกับช่วงจังหวะชีวิตของยูกิที่ต้องจากลาเวทีหมอลำ เดินบนเส้นทางใหม่สายหมอลำอินดี้ ทั้งนี้เนื้อหาเพลง และน้ำเสียงร้องได้สุดไพเราะจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ยูกิร้องไห้ออกมาจนต้องหยุดร้องเพลงไปครู่หนึ่ง ขณะที่บอสตัมก็ปาดน้ำตา สวมกอดให้กำลังใจ ยูกิซึ้งทำงานจนแฟนคลับเข้ามาบอกว่าร้องไห้ตามเลย